สี่ของฟรีตัวดีๆต้องมา ผมว่ามีแสงมีพลุ มีแสงมีพลุมีไฟ ไม่มีไฟมีแสงอยู่มีแสงอยู่มีแสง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  ตัวดีๆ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 เสื้อสีแดง สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้รายการเปิดแพ็ค Player of the Week ประจำพฤหัสที่ เจ็ด เดือนที่ สาม พศ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อาจจะลงคลิปประมาณวันที่ แปด นะทุกคนคลิปนี้นะครับ เราก็มาเปิดแพ็ค Player of the Week นะ โดยแพ็ค Player of the Week นะครับ สัปดาห์นี้ก็นำทัพมาโดยฟิลโฟเดนนะครับ บูทเขียวนะครับ แล้วก็ แกเลโน่นะครับผม แล้วก็ อ่า โรเมโลนะทุกคนใครที่แบบต้องการบูทเขียวสำหรับสัปดาห์นี้นะ แต่ตัวที่ผมอยากได้จริงๆนะครับ สัปดาห์นี้มี Mac Alliste นะครับ ตัวนี้นะครับ box to box นะที่อยากได้รีวิวแล้วก็ แล้วก็โฟเดนก็ได้ไอโฟเดนผมมีแล้ว ไม่งั้นก็เป็น Kvaratskhelia หรือว่าโรเมโลก็ได้นะครับผม ถ้าแย่ๆสุดๆก็น่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ มันเล่นหน้าเป้าได้ด้วย <laughs> เป็นตัวที่แบบว่าเป็นแบ็คที่เล่นหน้าเป้าได้แม่งโคตรน่าสนใจอะที่จะเอามารีวิวทุกคน ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะ ก่อนจะไปชมคลิปใครที่แบบว่าเพิ่งดูคลิปนี้นะ แล้วก็เปิดแพ็ค Player of the Week ไปแล้วนะครับ ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าได้ตัวอะไรกันบ้างแบบว่าขิงๆกันหน่อยนะ สำหรับผมผมว่าตัวฟรีตัวแรกที่ผมจะได้นะ มันต้องเป็น Mac Alliste อยู่แล้ว เพราะว่าผมอะ คือผมอะเด็กอาร์เจนตินาใส่เสื้อบาซ่าแต่ว่าเป็นเด็กอาร์เจนตินาด้วย ลั่นๆเลยแล้วกันขอสูตรหน่อย ขอลั่นแบบลั่นๆแบบมีสูตรแล้วกันนะ ไป Mac Alliste นะตัวนี้ box to box นะ ผมคิดว่า ต้องใช้สูตร สี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ใครมีสูตรดีๆ ลองคอมเมนต์มาได้นะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่แชร์ก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ของฟรีตัวดีๆต้องมา ผมว่ามีแสงมีพลุ มีแสงมีพลุมีไฟ ไม่มีไฟมีแสงอยู่มีแสงอยู่มีแสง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  ตัวดีๆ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 เสื้อสีแดง เสื้อสีแดงพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยครับผมไง ไง สูตรผมบอกแล้ว Mac Alliste สูตรนี้ได้เลยใครอยากได้ทำตามแค่นั้นแหละสูตรเลขสี่ ตัวนี้โคตรดีผมบอกเลยของฟรีออกมาแล้วด้วย ก็คือของที่อยากได้มาแล้วหนึ่งตัวครับต่อไปเหลืออีกสามร้อยทอง สามร้อยทอง สามร้อยทองเหรอ สามร้อยทองอยากได้ใครสามร้อยทองอีกสามร้อยตัวอีกสามตัวขอบูทเขียวทั้งสามตัวได้ไหม มาโฟเดงโฟเดนไป โฟดงโฟเดนไปลูกากงลูกากูไป คาวาสเกงแกคาวาสเกเลียไป ต้องมาแล้วต้องมาแล้วไม่เอาผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูรีวิวยากมาก ขอดีๆขอมีสูตรเอาจะเอาตัวไหนจะเอาตัวไหนคอมเมนต์มา อยากได้ตัวอ๋ออยากให้ผมรีวิวฟิลโฟเดนมี double touch ไหมร่างนี้ถ้ามีถึงจะถึงจะรีวิวมี double touch โอเค ฟิลโฟเดนร่างนี้กดสูตรไปก็คือ สี่เหมือนเดิมสี่ตรงนี้แล้วก็สามตรงด้านหน้าแล้วก็แช่อีกสองวิหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ออกมาด้านหน้า กด หนึ่ง สอง สามแล้วแช่อีกสองวิ หนึ่งสอง ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนไม่มีแสงแบบนี้ฟิลโฟเดนมาร้อยเปอร์เซ็นต์ฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนเสื้อฟ้าฟ้ามานะเสื้อฟ้าฟ้ามาแต่ไกลโอ้โห การเลโน่มา บูทเขียวมาอีกหนึ่งตัวไง ไง แค่นั้นแหละบูทเขียวมาอีกหนึ่งตัวจบปะ บูทเขียวมาอีกหนึ่งตัวจบปะ เวอร์ เวอร์จะเอาบูทเขียวอีกไหมล่ะอีกสองร้อยทองอีกสองร้อยทอง ลั่นๆไปอีกขอเลย ถ้าโฟเดนมาผมเดี๋ยวมีแป้งไหมแถวนี้ไม่มีแป้งด้วยว่าจะเล่นแบบว่า หน้าขาวแต่คงไม่หน้าขาว ค่าโฟเดนกับโลโลโรเมโลมาหนึ่งตัว ผมหน้าขาว ผมหน้าขาวรีวิวสักตัวหนึ่งผมหน้าขาวแล้วกันตัวไหนที่มาสองตัวนี้ผมตอนรีวิวผมหน้าขาวแป้งแป้งแบบว่า แป้งแบบว่าทะลุหน้าแป้งแบบโบโบอะโบโบหน้าขาวลั่นๆไม่ต้องมีสูตรเยอะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งลั่น ลั่นมีแสงมีผู้มีแสงมีผู้มีไฟหัวใจมีแสงมีผู้มีมีแสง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 แล้วมีแสงแล้ววิ่มีแสงแล้วมีแสงไม่มีผู้เสื้อเสื้อแดงอีกแล้วเสื้อแดง ไข่ ไข่ หน้าตาอย่างกับวินิซิอุสตกใจหมดกองหลังโอเคตอนนี้ไม่ได้น่าจะรีวิวแหละแต่ว่าเป็นรีวิวคลิปสั้นๆมาร้อยทองสุดท้ายทุกคนขอตัวดีๆขอตัวดีๆพี่ขอตัวดีๆดูดูมันออกออกกับ Mac Alliste ตัวเดียวเฮ้ยขอตัวดีๆรีวิวอีกตัวนึงคนดูจะได้ดูรีวิวเนี่ยดีๆเนี่ย โคโคส่งตัวดีๆมาโคเร็วๆเร็วๆจะได้รีวิวคนจะได้เติมเติมแพ็คนี้เยอะๆเร็วๆโคจัดไปตอนนี้ตกลงกับพี่โคเรียบร้อยแล้วรู้กันแค่สองคน ลั่นลั่น ลั่นลั่นขอสูตรอันนี้ขอใช้แบบว่าขอใช้ลิ้นกด ลั่นลั่นเลยแล้วกันแต่ว่าไม่ให้กล้องเห็นนะ อ่าหนึ่งสอง ลั่น ลั่นลิ้นกดไม่มีแสงเรียบร้อยกูบอกเลยเรียบร้อยเรียบร้อยดูทรงแล้วเรียบร้อยไม่น่ารอดตัวลั่นลั่นเขียวๆมีแสงเสื้อขาวๆเสื้อขาวๆอ่ะอ่ะสเปนอ่า อ่าตัวนี้น่ารีวิวไหมเดี๋ยวดูดิดูดิดูดิ อ่า ขอดูค่าพลังก่อน แต่ละตัวมามีแต่กองกลาง อย่าบอกว่า box to box นะ อ่า hole player พอได้ลุ้น มาในสไตล์ hole player ค่าพลังอ๋อพอพอใช้ได้อ่าโอเค พอรีวิวได้อยู่สปง speed ฮะ วิ่งหกหก hole player วิ่งหกหก น้ำตาจะไหล พี่วิ่งเร็วโพด <laughs> พี่กะเดินตามบอลน่ะพี่ อายุสามสี่เนาะทำอะไรได้ครับ เดี๋ยวไปดูผลประกอบการนะครับทุกคน ว่าประมาณไหนนะผลประกอบการ ผลประกอบการสำหรับสัปดาห์นี้นะ ที่ผมเปิดไปในแพ็คนี้นะ ดูโอ้โหทีมก็ถือว่าโอเคขึ้นเยอะเลยนะ มีแกเลโนมาตัวนี้ขอเปลี่ยนกับ ขอเปลี่ยนกับแบ็คตัวนี้แล้วกัน น่าจะไม่มีประโยชน์ขนาดนั้น อ่าแล้วก็นี่ครับผม Mac Alliste มาทุกคนยืนตรงนี้เลยนะ box to box นะ แล้วก็เอาตัวนี้มายืน ไอ้ hole player มันไปไหนแล้ววะเอายืนตรงนี้ โอ้โห เห็นแล้วเศร้า มันยืนตรงไหนได้เนี่ย โหยืนตรงนี้ยังไม่ได้เลย โอเค ประมาณนี้เลย สำหรับสัปดาห์นี้ผลประกอบการนะเนี่ยแกเลโนเอาเอาเอาเข้ามาด้วย มันต้องมีสี่ตัวไม่ใช่หรอ หนึ่งสองสามอีกตัวหนึ่งใครอ่ะ อ๋อไอกองหลังตัวนี้ กองหลังตัวนี้ยืนตรงนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวขอเปลี่ยนกับดีอาร์ตเนี่ยโอ้ยเก้าห้านะ เฮ้ยค่าเก้าห้าก็พอใช้ได้เดี๋ยวดูค่าพลังก่อน อ้าวมันพอน่าเล่นนะมาในสไตล์อะไรอ่ะ Destroyer ด้วยสวย เดี๋ยวประมาณนี้ทุกคนสำหรับผลประกอบการใครได้ตัวอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ผมเปิดแพ็คอ่า Player of the Week สำหรับสัปดาห์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแย่นะ ได้ตัวอย่างนั้นก็ได้ Mac Alliste มารีวิวนะเอาไอดีนี้มีลิเวอร์พูลกี่ตัวนะ เฮ้ยมีสามตัวแล้วว่ะ เออเออเออน่าน่าสนใจนะสัปดาห์นี้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสัปดาห์นี้ทุกคนใครได้ตัวอะไรลองคอมเมนต์ไปดูหน่อยนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะสำหรับสัปดาห์นี้เฮ้ยมีสี่ตัวนี่หว่าหนึ่งสองสามสี่เฮ้ย full ลิเวอร์พูลได้เลยนะไอดีนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะว่าได้ตัวไหนขอขอแบบว่าคนขิงขิงอ่ะแบบว่าเปิดร้อยทองแล้วโฟเดนออกอะไรเงี้ยแต่คงไม่มีอ่ะดูทรงน่าจะแบบว่าตัวสามดาวสี่ดาวสี่ห้าดาวผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูอ่ะคือไม่มีใครแบบได้อยากได้ Mac Alliste แล้วได้เหมือนผมแค่นั้นแหละ ก็ขอกดติดตามด้วยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ